อุ้ย
โอเคไม่เป็นไรนะ
เจ็บ
สนามกับขิมนะคะ วันนี้
วันนี้เราจะมาตำกระท้อน
กระท้อน
กันนะแล้วก็โขลกพริกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันกระเด็น ก็มาใส่กันเลยนะคะ
จะมาดูส่วนผสมก่อนนะคะ
ยัง
มีกระท้อนมะเขือเทศถั่วฝักยาวแล้วก็ถั่วคั่วนะคะ เป็นพวก เครื่องปรุงนะคะ
คะ
มีปลาร้า มี ผงนัวแล้วก็น้ำตาลปี๊บ
มะขามเปียก
มะขามเปียกแล้วก็
น้ำเปียก
น้ำปลานะคะ
แล้วก็มาใส่กันเลยนะคะ
ถั่ว คั่วกันนะคะ
2 กรัม
ใส่สองนะคะ
ใส่2 กรัมนะคะ
โอเค
อันนี้เป็น
ต่อไปใส่ถั่ว
1 กรัมนะคะ
ใส่ตำ
ตำให้ละเอียดเลยนะคะ
โอเค
ละเอียดแล้วนะคะ
แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ
ถั่วฝักยาว
ใส่ตำ ใส่นิดนึงนะ
ให้มาชิมกันนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ
ใส่มะเขือเทศ
พอนะคะ
ใส่เครื่องปรุงใส่ปลาร้า3 ช้อนนะคะ
ใกล้ๆ แล้วหกนะ กลิ่นปลาร้า ปลาร้าน้อยจัง แค่นี้นะคะ แล้วก็ใส่ผงนัว
แล้วก็ใส่ผงนัว เท่าไหร่
นิดนึงพักกัน โอเคใส่มากอร่อยนะ
ก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะ
ใส่หมดถ้วยเลยอ่ะ โอเค
แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ
ลืมตลอด
ใส่2 ช้อน ก็ใส่น้ำปลาเล็กน้อย
โอ้โห
อุ้ย
พอเข็ม
เค็มเหรอ
โอเคไม่เป็นไรนะ
เจ็บ
ตำ ก่อนนะ โอเคชิมลองชิมก่อน
ไม่กล้าชิมละ เปื่อนอีกแล้ว มาชิมให้หน่อย ผู้ชิมนะคะ โอเคยัง
ต่อไปก็ใส่
นี่เข้าไปหมดถ้วยเลยนะคะ
เลยแล้วก็ตำ
ใส่ให้หมด
ใส่เลย
เสร็จยังอ่ะ
คว่ำ
เสร็จแล้วนะคะ ก็มาใส่ถ้วยกันเลย
ใจดีเหมือนพ่อมัน
เราก็จะมาชิมกันเลยนะคะ ขอลุกขึ้น
อืม อืมแซ่บ อืม อร่อยไหม เสียงลืมไปเสียง
อร่อย เอาไปตามเพื่อเราชิมแล้วกัน
เขาไม่กินเขากินไม่เป็น
กินหน่อยนะ
ไม่เอา
กิน
ไม่
กิน
อร่อยนะ
เอออีกชิมนิดนึงก็ได้
อร่อยไหม
เขาไม่ชอบ
ไม่ชอบก็ไม่ชอบเขากินเองก็ได้อร่อย
อืม จบคลิปไหม แซ่บ
เย่ อีกินกันได้ยังไง
อร่อยนะ
เขาไม่กิน
งั้นขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ขิมซอแฟมิลี่คิดนะคะ
บ๊ายบาย